สวัสดีครับผมนายติริยาใจแก้ว เจ้าที่ฝ่ายข่าวประชาสัมพันธ์สมาคมกู้ภัยลำปางที่สถานีขนส่งจังหวัดลำปางขณะที่ผู้โดยสารกำลังนั่งรอรถอยู่ภายในอาคาร
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง ที่สถานีขนส่งจังหวัดลำปางครับผู้โดยสารก็นั่งรอรถกันเต็มสถานีรอไปก็เซ็งไปบนไปรถตั้งเยอะตั้งแยะตั้งหลายคันให้คนมานั่งรอเนี่ยเมื่อไหร่จะออกเห็นผู้โดยสารเป็นอะไรให้มันนั่งอยู่ได้เฮ้ยโกรธแล้วนะเนี่ยโกรธแล้วเนี่ยเบื่อแล้วด้วยถ้าไม่ออกอ่ะจะกลับบ้านแล้วนะ
ใจเย็นๆพี่อย่าเพิ่งโกรธออกแล้วออกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเอ็งเข้ามาทำไมเฮ้ย
ก็พี่บอกให้ออกไง
มันต้องออกทางโน้นไม่ใช่ทางนี้ออกทางนี้มันก็ชนคนเละเทะเด้ เนี่ย ว้าย ไปแล้วไปแล้ว ชนโอ้โห โอ้โห โอ้ยมันเข้ามาในสถานีโอ้โหชนเละเทะเลย โอ้โห เหลือเชื่อครับรถบัสคันเบอร์เรอร์ที่จอดอยู่เนี่ยคนขับยังไม่ทันทำอะไรแค่เปิดประตูแค่นั้นเองรถบัสก็เหมือนมีผีสิงขับพุ่งชนสถานีชนคนบาดเจ็บไปตั้งหลายคนครับโอ้ยแกมายังไงวะเนี่ย
โอ้ คือคือผมไม่รู้ไม่ได้เจตนาจะให้มันเป็นแบบนี้
เนี่ยครับอยู่ดีๆมันวิ่งไปข้างหน้าอย่างเงี้ยครับเข้าไปในสถานีโอ้โหเฮ้ยชนคนโอ้โหเฮ้ยโอ้โห เฮ้ย เป็นไปได้ยังไงมันไปแล้วครับเนี่ยครับโอ้โหเฮ้ยโอ้โห เละเลย
โอ้ยผมก็เละเหมือนกันครับ
เป็นไปได้ไงวะ ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
อยู่ๆรถทัวร์คันที่จอดอยู่ก็เกิดพุ่งชนเข้าชานชาลาอย่างแรงจนชานชาลาได้รับความเสียหายและมีผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยจำนวนสี่รายส่วนสาเหตุเจ้าที่ตำรวจอยู่ระหว่างการสืบสวนต่อไป
นึกถึงก็มาอย่างนี้ถามคำเติมน้ำมันหรือน้ำมนต์
ขอขอบคุณคุณตีรยาใจแก้วเจ้าหน้าที่ฝ่ายข่าวประชาสัมพันธ์สมาคมกู้ภัยลำปางจังหวัดลำปางเรื่องพุ่ง